ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของจอห์น บี วัตสัน จอห์น บี วัตสัน เป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกัน มีช่วงชีวิตอยู่ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด วัตสันได้นำเอาทฤษฎีของพาฟลอฟมา และถือว่าเขาเป็นผู้นำแห่งกลุ่มจิตวิทยาพฤติการนิยม และทฤษฎีของเขามีลักษณะในการอธิบายเรื่องการเกิดอารมณ์จากการวางเงื่อนไข
หลักการเรียนรู้ของวัตสัน เป็นการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกคือ การใช้สิ่งเร้าสองสิ่งคู่กัน สิ่งเร้าที่มีการวางเงื่อนไข กับสิ่งเร้าที่ไม่วางเงื่อนไข เพื่อให้เกิดการตอบสนองที่ต้องการคือ การเรียนรู้นั่นเอง
วัตสันได้ทำการทดลองเกี่ยวกับการเรียนรู้ของคน ซึ่งทำการทดลองกับเด็กชายแอลเบิร์ตอายุประมาณ สิบเอ็ด เดือน โดยที่เขาให้ข้อสังเกตว่า โดยธรรมชาติแล้วเด็กๆจะกลัวเสียงดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน จุดประสงค์ของการทดลองคือการให้แอลเบิร์ตกลัวหนูขาว ในช่วงของการทดลองเขาปล่อยให้แอลเบิร์ตเล่นกับหนูขาว ขณะที่แอลเบิร์ตกำลังเอื้อมมือจับหนู วัตสันได้ใช้ค้อนตีเหล็กเสียงดังสนั่น เด็กแสดงอาการตกใจกลัว หลังจากนั้นเด็กแสดงอาการกลัวหนูถึงแม้ไม่ได้ยินเสียงค้อนตีดังๆก็ตาม ในสถานการณ์เช่นนี้ เด็กเกิดการเรียนรู้ชนิดเชื่อมโยงระหว่างเสียงดัง ซึ่งทำให้เด็กเกิดความกลัวขึ้นตามธรรมชาติกับหนู ดังแผนผังในภาพ
จากการทดลองสังเกตได้ว่า เด็กตกใจจนร้องไห้เมื่อนำเอาหนูตะเภาสีขาวไปคู่กับเสียงดังเพียงไม่กี่ครั้ง เด็กก็เกิดความกลัวหนูตะเภาสีขาว และกลัวสิ่งอื่นที่มีลักษณะคล้ายกับหนูตะเภาหรือมีลักษณะสีขาว เช่น กระต่าย สุนัข เสื้อขนสัตว์ ซึ่งเป็นสิ่งเร้าที่มีความคล้ายคลึงกัน ความคล้ายคลึงกันทำให้กิริยาสะท้อนตกอยู่ภายใต้การควบคุมของสิ่งเร้ามากขึ้น เด็กที่เคยกลัวหมอฟันใส่เสื้อสีขาวก็จะกลัวหมอคนอื่นที่แต่งตัวคล้ายกัน ความคล้ายคลึงกันนั้นก็สามารถทำให้ลดลงได้โดยการจำแนกได้เช่นกัน เช่น ถ้าหากต้องการให้เด็กกลัวเฉพาะอย่าง ก็ไม่เสนอสิ่งเร้าทั้งสองอย่างพร้อมกัน แต่เสนอสิ่งเร้าทีละอย่าง โดยให้สิ่งเร้านั้นเกิดความรู้สึกในทางผ่อนคลายลง
การวางเงื่อนไขกลับ เมื่อมีการวางเงื่อนไขให้อัลเบิร์ตเกิดความกลัวหนูขาวแล้ว วัตสันก็คิดหาวิธีการที่จะลบความกลัวนั้นให้หายออกไป โดยการนำหนูขาวมา แต่จะให้แม่กอดอัลเบิร์ตไว้ จากนั้นเด็กค่อยๆหายกลัว จากการทดลองดังกล่าว วัตสันสรุปเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง พฤติกรรมเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมให้เกิดขึ้นได้ โดยการควบคุมสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขให้สัมพันธ์กับสิ่งเร้าตามธรรมชาติ และการเรียนรู้จะคงทนถาวร หากมีการให้สิ่งเร้าที่สัมพันธ์กันนั้นควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอ สอง เมื่อสามารถทำให้เกิดพฤติกรรมใดๆได้ ก็สามารถลดพฤติกรรมนั้นๆให้หายไปได้เช่นกัน ลักษณะของทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก การตอบสนองเกิดจากสิ่งเร้า หรือสิ่งเร้าเป็นตัวดึงการตอบสนองมา การตอบสนองเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้จงใจ ให้ตัวเสริมแรงก่อนแล้วผู้เรียนจึงจะตอบสนอง เช่น ให้ผงเนื้อก่อนจึงจะมีน้ำลายไหล รางวัลหรือตัวเสริมแรงไม่มีความจำเป็นต่อการวางเงื่อนไข ไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับผู้เรียน เพียงแต่คอยจนกระทั่งมีสิ่งเร้ามากระตุ้นจึงจะเกิดพฤติกรรม เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาสะท้อนและอารมณ์ ซึ่งมีระบบประสาทอัตโนมัติเข้าไปเกี่ยวข้องในแง่ของความแตกต่างระหว่างบุคคล
ค่ะนักเรียนนักเรียนเปิดหนังสือหน้ายี่สิบห้านะคะ หน้ายี่สิบห้า ทำไมทำไมคนนี้ไม่มีหนังสือคะ
ลืมเอามาค่ะ
ลืมอีกแล้วนะคะคาบที่แล้วก็ลืมคาบต่อไปอย่าอย่าลืมนะคะสำคัญ วันนี้เขาเราจะมาเรียนเรื่องอะไรรู้ไหมคะต่อจากเรื่องที่เรียนอาทิตย์ที่แล้ว อ่าเราจะเรียนเรื่องชั้นบรรยากาศของโลกค่ะ ค่ะตั้งใจฟังนะคะ ชั้นโทรโพสเฟียร์เนี่ยจะอยู่ที่ความสูงสิบถึงสูงถึงสิบนะคะกิโลเมตรแล้วก็จะมีพวกปรากฏการณ์ต่างๆพวกลมฝนเมฆหมอกนะคะชั้นต่อไปก็คือสตราโตสเฟียร์เป็นชั้นที่อยู่ของโอโซนแล้วก็พวกเครื่องบินเนี่ยจะจะบินในชั้นนี้มีโซสเฟียร์นะคะ ค่ะชั้นต่อไปก็คือเทอร์โมสเฟียร์นะคะก็คือจะเป็นพวกอากาศจะแตกตัวเป็นไอออนนะคะ อ่าครูจะถามนักเรียนนะคะว่า เอ่อชั้นไหนเหรอคะที่เครื่องบินสามารถบินได้
อาจารย์คะอย่าบอกดัง จำไม่ได้ค่ะ
อาจารย์เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองนะคะ เอาล่ะนักเรียนวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะเพราะว่าหมดเวลาแล้วอาทิตย์หน้าอย่าลืมนะคะสมุดอย่าลืมนะคะ ค่ะค่ะ
ไม่ชอบวิชานี้เลยอ่ะ
ใช่
ใช่อาจารย์น่ะกดดันเกินไป
แล้วก็สอนอยู่แค่ในหนังสือไม่อธิบายอะไรให้ฟังเลยอะ
ใช่ เหมือนพูดอยู่คนเดียวด้วย
ใช่ ใช่ โหดอีก เรียนไม่สนุกเลยอะ
รู้สึกกดดันมาก
เอ่อนักเรียนคะเปิดเปิดหนังสือหน้า ยี่สิบหกค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อนักเรียนคนนั้นลืมหนังสือแล้วเหรอคะ อ่าดูกับเพื่อนได้ไหมคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่อง สันฐานของโลกพวกละติจูดลองจิจูดนะคะเดี๋ยวใครไม่เข้าใจตรงไหนยกมือถามเลยนะคะโอเคนะคะ เราจะเริ่มจากสันฐานของโลกนะคะทุกคน ค่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่านี่คือโลกของเรานะคะโลกของเรามีสันฐานคล้ายกับอะไรคะ
ไข่ค่ะ
อ่าไม่ใช่ค่ะ
วงรีค่ะ
อ่าไม่ใช่ค่ะโลกของเรานะคะนักเรียนมีสันฐานที่คล้ายกับผลส้มนะคะเพราะว่าโลกของเราเนี่ยจะไม่ไม่ใช่วงกลมที่เป็นวงกลมเป๊ะๆนะคะก็จะมีเอ่อรอยหยักเล็กๆน้อยๆบ้างก็เลยเป็นคล้ายกับผลส้มเพราะว่า ลาติจูดที่เท่าไหร่มีใครรู้ไหมคะ
หนึ่งร้อยห้า
โอ้ยเก่งอีกแล้วค่ะ สงสัยต้องได้ท็อปแล้วค่ะวิชานี้สุดยอดค่ะสำหรับวันนี้นะคะแบบทุกคนแบบ ครูแบบนับถือมากตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะได้ท็อปกันทุกคนเลยนะคะแต่คนที่ลืมหนังสือก็ข้างหน้าอย่าลืมเอามานะคะเราจะได้แบบเรียนไปพร้อมๆกับเพื่อนนะคะอ่าคาบนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ค่ะไว้ไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะคะนักนักเรียน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อาจารย์เปลี่ยนไป
เออใช่อาจารย์เปลี่ยนไปอาจารย์ดูใจดีขึ้นอ่ะ
ใช่แล้วสอนเข้าใจด้วยอ่ะ
อืม ใช่
เออ
อาจารย์ไม่ดุด้วยอ่ะวันนี้
ชอบแบบนี้มากเลยอะ
แล้ววันนี้
อาจารย์น่าจะสอนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะแบบนี้
ใช่อาจารย์มีแนวการสอนที่ดีขึ้นมากเลย
วันนี้เพื่อนลืมหนังสือมาอาจารย์ก็ไม่ว่าด้วย
อืมทุกที ก็จะโดนดุตลอดเลย
ใช่ชอบชอบอาจารย์แบบนี้
ใช่